ผู้ใหญ่เขาเชื่อมั่น
เนี่ยน้องเขาเก่งขึ้นแล้วก็ยังขยันเพิ่มทักษะตัวเองขึ้นไปอีกนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องวัน 31 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม 3 ตอนสุดท้ายเวลากามเทพนี่คุณพลาดไม่ได้แล้วนะ
ครับ
คือมันเข้มข้นขึ้นมากๆจริงๆ ไม่รู้ว่าพระเอกจะทำอะไรต่อ แล้วดูจากตัวอย่างนะที่ปล่อยออกมา มีทั้งดราม่าแล้วเหมือนจะมีคนเสียชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วทั้งคู่เวลาจะตรงกันหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้
เหมือนชื่อละคร
ใช่
เวลากามเทพ
ถูกต้องนะคะ แต่ว่าคืนนี้ก่อนคุณผู้ชมก่อนที่จะไปวันพุธพฤหัสบดีสำหรับเวลากามเทพ คืนนี้ค่ะ หัวใจรักพิทักษ์เธอ มา 3 ตอนแล้วตั้งแต่ออกอากาศมาเรียกว่าเข้มข้นแล้วก็จิ้นสุดๆไปเลยนะคะ คือตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมาลุ้นกับคนที่จะเข้ามาฆ่าพระเอกเพื่อที่จะเอาสมบัตินะคะ มาฆ่าเทวัน นอกจากนี้มาลุ้นว่าใครมาตามฆ่ายังไม่พอ นี่ลุ้นความจิ้นต่อจ้ามาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวแล้วนะคะ ของพระนางวิววรรณรสค่ะ แล้วก็เคนภูมิภูมิ ติดตามกันได้เลยคุณผู้ชม คืนนี้นะ หัวใจรักพิทักษ์เธอ 20:20 น.ค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปพิทักษ์ก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดียนะคะ ขอบคุณวันบันเทิงนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเนี่ยกลับมาติดตามนะคะ คุณอัจฉริยะวันนี้แถลงนะคะ เปิดคลิปที่อ้างว่าหมอนิติเวชยอมรับว่าบาดแผลศพคุณแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แถมออกมาแฉด้วยบอกว่ามีนายพลอักษรย่อวแหวน อยู่เบื้องหลังการสร้างหลักฐานเท็จค่ะ มาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
จะเป็นผู้ว่ากรุงเทพคนต่อไป
น้ำท่วม รถติดทางเท้ารถเมล์คันใหม่ฝุ่นละออง อยากให้บ้านหลังนี้มีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ติดตามได้ในตัวจริงชิงผู้ว่าทุกช่วงข่าวช่องวัน
กิจกรรมในแต่ละวันของลูกก็เหมือนด่านที่เขาต้องลุย ถึงเวลาเบรกต้องไมโล ที่มีแคลเซียมสูง และโปรตีน 4,000 มิลลิกรัม ลุยต่อเลย ทุกเบรกต้องไมโล ลุยเลยลูก
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อน หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ 4 ชนิด ให้แกงจืดหอมอร่อยกลมกล่อม คนอร์
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วยเคลียร์ไอซ์คูลเมนทอลที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อม3พลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจเคลียร์ ใหม่เคลียร์ 48 ชั่วโมง Itch Free
นูทริเวต้า
นูทริเวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ใช้นูทริเวต้าแค่วันละ1แคปซูลป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยานูทริเวต้าจาก
Mega We Care
ผ้ากันแน่นแถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Breeze Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Breeze Excel สุดเข้มข้น
เรโซน่า boost วงแขนดู glow ใสดั่งใจ พร้อมเปิดวงแขนเต็มที่ Move ได้ no limit วงเล็บคลาวเรโซนา Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Revive Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหมองคล้ำ 3 เท่า boost ผิวดู glow เรโซนาใหม่ อยากผิวดูใส แต่ไม่อยากเหนอะนี่ก็แห้งไป ต้องซิตราค่ะ sis ผิวดูใส ชุ่มชื้นนานซิตราสูตรใหม่ โลชั่นบางเบา พร้อมไฮโดรคอลลาเจน Super C และช่วยกันแดดซึมเร็ว ผิวดูใสฉ่ำใน 5 วัน ใหม่ซิตรา
จะร้อนหรือแดดก็มัน โหแดด
กันแดดผิวมาแล้ว
แต่ลืมดูแลผม UV อาจทำผมแดง แห้ง กรอบ Sunsilk Natural สารสกัดซากุระ Raspberry Seed Oil กรอบช่วยปกป้อง UV ให้ผมสวยเปล่งประกาย หอม Sunsilk Natural
เธอ
อ๋อ นี่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
ซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันออกง่าย และล้างออกก็ง่าย เพราะเราทำได้มากกว่าซันไลเลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมัน ล้างออกง่าย
เคล็ดลับจุดเด่นของอ้ำที่หอมยาวนานถึง 14 วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน 14 วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ 100%
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย
MamyPoko แห้งสบายไม่ซึม
ใหม่ Premium Extra Dry
ไฟไม่ติด ไฟไม่ติดคุณผู้ชม เบื่อเตาแก๊สที่เก่า ขึ้นสนิม อย่าปล่อยให้เป็นปัญหาหงุดหงิดกวนใจในการทำอาหาร ยังก่อให้เกิดอันตรายได้ ได้เวลาเปลี่ยนเตาแก๊สใหม่ เตาแก๊สสเตนเลสเคลือบทองเหลืองคาชิบ้า ออกแบบมาเพื่อครัวไทย ให้ไฟแรง ร้อนไว โครงสร้างสเตนเลสอย่างหนา หัวเตาเคลือบทองเหลือง ทนความร้อนสูง จะต้ม ผัด แกง ทอด ก็ถึงรสถึงใจ มาพร้อมของแถมชุดเครื่องครัว แถมฟรี หม้อแขก 3 ใบพร้อมฝาปิด กระทะขนาด 32 เซนติเมตร 1 ใบ ที่คีบสเตนเลส 1 ชิ้น โทรให้ทันเป็น 99 สายแรก รับฟรีทันที เตาแก๊สสเตนเลสหัวเดี่ยวเคลือบทองเหลืองมูลค่า 990 บาท เซตนี้ 3 หัวเตา แต่จ่ายในราคาเบาๆเพียง 1,290 บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove ได้เวลาจัดใหญ่ คนอร์คัพโจ๊กสูตรใหม่ เพิ่มเนื้อหมู3เท่า อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ อร่อย คนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผง3ช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
โลตัสปฏิวัติระบบสมาชิกให้ smart ขึ้นเป็นใหม่โลตัสใน Lotus Smart App ยิ่งช็อปยิ่งได้ Lotus Coin ใช้แทนเงินสดได้ง่ายทันใจ และให้โบนัส 2 เท่า พร้อมโปรรู้ใจเฉพาะคุณ โหลดเลย
ในตอนนั้นเราฝันว่าคนไทยจะได้กินผักดีๆเหมือนที่เราปลูกให้แม่กิน วันนี้เราจะฝันให้ไกลยิ่งกว่าเดิม
OR โอกาส
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่ไฮยีนเอ็กซ์เพรสแคร์เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นหอมขณะสวมใส่ได้ทันที AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
17:09 นะครับข่าวเย็นช่องวันอยู่กับเรา 3 คนเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับยังคงตามติดความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะครับกว่า 2 เดือนแล้วครับหลังจาก 26 เมษายนที่ผ่านมาที่มีการสรุปสำนวนคดีแต่ดูเหมือนว่าคดีนี้ก็ยังคงมีคำถาม จำได้ใช่ไหมครับว่าในผืนน้ำเจ้าพระยากับเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวและคนบนเรือทั้งหมดนั้นแม้ว่าจะมีการสรุปสำนวนคดีแถลงไปแล้วโดยตำรวจแต่ก็ยังมีคำถามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ล่าสุดครับวันนี้มีการเปิดหลักฐานครับแล้วก็บอกด้วยนะครับบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เหตุการณ์ที่